รูปปั้นทั้งหลายบนหิ้งพระไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปหรือว่ารูปปั้นของลัทธิอื่นก็ตามค่ะ ย่อมไม่ดื่มน้ำแดงน้ำเขียว กินผลไม้ กินอาหารคาวหวานที่นำมาถวายบนหิ้งพระค่ะ เพราะถ้าจะถวายสิ่งเหล่านี้ให้กับรูปปั้นแล้วมีความเชื่อว่ารูปปั้นเหล่านี้แม้แต่พระพุทธรูปเองจะดื่มน้ำแดงน้ำเขียวน้ำชา น้ำเปล่า กินผลไม้เคี้ยวหมากพลู กินอาหารคาวหวานต่างๆได้เหมือนกับมนุษย์จริง ทำไมอาหารเหล่านั้นยังตั้งอยู่เหมือนเดิมคะ แต่กลับเป็นอาหารของมดไปค่ะ แต่ถ้าเราจะนำอาหารนำสิ่งเหล่านี้ไปสละให้วัตถุทาน เป็นประโยชน์แก่บุคคลที่สมควรที่จะได้รับประโยชน์ จะไม่ดีกว่าเราถวายให้กับรูปปั้นที่ไม่รู้สึกอะไรเลย จะไม่ดีกว่าหรือคะ เพราะเหตุว่าการที่เราจะบูชาสิ่งใดก็ตาม แสดงว่าสิ่งนั้นต้องมีคุณค่ะ ซึ่งตนเองก็จะต้องมีปัญญาจริงๆด้วย จึงจะน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติด้วยปัญญาค่ะ ด้วยความเห็นถูก ไม่ใช่ด้วยความเห็นผิด ด้วยความงมงายค่ะ เพราะว่าปุถุชนนั้นยังเป็นผู้ที่มีความเห็นผิดอยู่มาก และน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ผิดอยู่มากนั่นเองค่ะ แต่ผู้คนในครั้งสมัยพุทธกาลนั้นท่านมีปัญญามากค่ะ ซึ่งยุคทุกวันนี้เทียบไม่ได้เลยกับยุคในสมัยนั้น เพราะว่าในสมัยนั้นท่านสะสมเหตุที่ดีมามาก ที่จะได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโดยตรงค่ะ และไม่ว่าจะกระทำการสิ่งใดก็ตาม ย่อมกระทำด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยความงมงาย ด้วยความเห็นผิดค่ะ เพราะว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้เข้าถึงพระรัตนตรัยที่ถูกต้องแล้วนั่นเองค่ะ